ถึงโคราชบ้านเอ็งบ้านเอ็งไม่ต้องเกรงใจกันดอก
การ์ตูนแมวโคราชสู้โควิด ตอนมาตรการสำหรับคนที่มาจากพื้นที่ที่มีคนป่วย จากการที่สบคแถลงว่ามีคนติดเชื้อรายใหม่ในหลายจังหวัดโคราชเราก็เลยมีการประกาศให้คนที่เดินทางมาจากพื้นที่เหล่านั้นตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคมหกสามเป็นต้นมามีแนวทางปฏิบัติเวลาเข้ามาโคราชดังต่อไปนี้ เมื่อมาถึงโคราชก็ต้องไปรายงานตัวกับกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือคุณอสมในพื้นที่ภายในสิบสองชั่วโมง เพื่อเขาจะได้บันทึกรายละเอียดการเดินทางส่งให้กับคุณหมอในพื้นที่ในวันนั้นเลย ส่วนคนที่มาติดต่อราชการหรือมาติดต่อธุระแบบไปกลับหรืออยู่ไม่นานหลังจากที่จังหวัดมีประกาศวันที่ยี่สิบสองธันวาคมหกสามเวลามากันไหนก็ให้สแกนไทยชนะหรือลงทะเบียนที่เขาจัดไว้ และต้องให้ข้อมูลรายละเอียดการเดินทางโดยหัวหน้าหน่วยงานหัวหน้าองค์กรคนดูแลหรือเจ้าของสถานที่เป็นคนจดบันทึก แล้วก็ส่งคุณหมอกะสำนักงานสาธารณสุขอำเภอ ถ้าเขาพักกะโรงแรมอพาร์ตเมนต์รีสอร์ทในโคราชก็ให้เจ้าหน้าที่ของโรงแรมอพาร์ตเมนต์รีสอร์ทที่เขาพักเป็นผู้บันทึกข้อมูลแล้วก็ส่งรายงานให้สำนักงานสาธารณสุขอำเภอคือกัน เมื่อได้รับรายงานแล้วคุณหมอในพื้นที่เขาก็จะมาคัดกรองให้คำแนะนำเรื่องการปฏิบัติตัวการสังเกตอาการตัวเองถ้าว่ามีความเสี่ยงหรือเข้าเกณฑ์เขาก็จะออกคำสั่งให้กักตัวสิบสี่วันแต่ว่าถ้าจำเป็นต้องเดินทางไปอื่นก่อนครบกำหนดกักตัวให้คุณหมอวัดไข้แล้วก็ประเมินก่อนจะให้เดินทางไปได้ถ้าไข้เกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียสหรือมีความเสี่ยงต่อการป่วยโควิดคุณหมอก็จะส่งไปรักษากับโรงพยาบาลทันที ถ้าประเมินแล้วไม่มีอะไรก็ให้เดินทางได้แต่ว่าก็อย่าลืมไปกักตัวต่อจนครบสิบสี่วันเด้อ คนไหนที่เข้าให้กักตัวแล้วไม่ปฏิบัติก็จะถูกดำเนินคดีเด้อตลอดเวลาที่อยู่ในโคราชก็ขอความร่วมมือให้ปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัด ต้องใส่หน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าตลอดเวลาก่อนออกไปไหนมาไหน ออกไปข้างนอกก็ต้องสแกนไทยชนะ เวลาอยู่กันไหนก็ให้ห่างกับคนอื่นจัก หนึ่งถึงสอง เมตร หากมีอะไรอยากรู้เพิ่มเติมก็ติดตามกับเว็บไซต์ของจังหวัดนครราชสีมา นครราชสีมา ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือ เฟซบุ๊ก ศูนย์โควิด สิบเก้า โคราช หรือสอบถามติดต่อศูนย์ call center ของโควิดโคราช เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง หก ห้า ห้า หก ศูนย์ สี่ แต่ถ้าเกิดถนัดไลน์ก็มาที่ ไอ ดี ไลน์ แอท โควิดโคราช เพื่อความถูกต้องของข้อมูลที่ได้ตัดสินใจแล้วก็ที่ได้เตรียมตัวได้ถูกเด้อครับพี่น้อง จบตอน